สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ ก็พบกับผม สอพินแก้ว หรือสุขสันต์ทองประสิทธิ์ ครับ อันนี้เราก็มาพบกันในหัวข้อ หลอดเสียงจุดกำเนิดของภาษา ซึ่ง จะอยู่ใน การนำเสนอของมูลนิธิปิ่นแก้วและเพจจินตกิตานะครับนำเสนอผ่านมาทางเว็บภาษาเสียงเพลง อ่า หัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้เนี่ย หลอดเสียงจุดกำเนิดของภาษาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปวางไว้ในเว็บภาษาเสียงเพลง วางตรงนี้ ตรงหัวข้อนี้ นะครับ อ่า งั้นก็ มาเรียนรู้กัน เป็น ส่วนของการเรียนรู้ ก่อนที่จะไปอ่านตัวโน้ต ออกเสียงเป็นทำนองเพลงกันนะครับ จริงๆแล้วยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องเลยอันนี้เป็นคลิปแรกที่นำเสนอ ในกระบวนการที่จะเรียนรู้ภาษาเสียงเพลงกันของครั้งนี้ก็ค่อยๆทำทยอยทำไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ท่านผู้มีเกียรติก็ติดตามศึกษารับชมกันไปเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าเข้ามาแล้วก็ เจอครูตัวจริงๆ <laughs> สอนกันตัวตัวเป็นๆเพียงแต่ว่าเป็นการบันทึกเทปนะครับถ้าสงสัยหรือจะถามเพิ่มเติมอะไรก็สอบถามกันมาทาง Messenger Direct Message หรือจะเป็นทาง ไลน์ หรือแต่ทางเครื่องมือถือช่องทางสื่อสารต่างๆที่ท่านจะสามารถต่อเติมได้นะครับ นะครับแล้วก็ไป สู่เรื่องราวกันนะครับ หลอดเสียง เป็นอวัยวะที่ มนุษย์ทุกคนได้รับมา จากสิ่งที่จะเรียกว่าพระเจ้าหรือจะบางท่านก็เรียกว่า พระเจ้าบางท่านก็เรียกว่าธรรมชาติบางท่านก็เรียกจักรวาลแล้วแต่นะครับเป็นอวัยวะที่ทุกคนมีติดตัวมาอยู่แล้ว เสียงก็ใช้ในการเปล่งเสียงต่างๆนะครับได้สักสามองค์ประกอบนะครับก็คือเป็นเปล่งเสียงเป็น หน้าที่เครื่องมือสื่อสาร ก็เป็นภาษา นะครับหรือเป็นเครื่องดนตรีก็เป็น เครื่อง การขับร้องหรือการทำเพลงนะครับ แล้วอีกเครื่องมือก็คือการส่ง ส่ง เครื่องมือปกิณกะ ส่งเสียงอุทานเสียงตกใจอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ครับ เสียงเนี่ย ถ้าเราไม่นับ เสียงอุทานเสียงตกใจก็จะมีเหลืออยู่สองเรื่องราวด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือส่งเสียงพูด อ่าส่งเสียงพูดเป็นภาษานี้นั้นโน้นโน้น ก็ได้เป็นภาษาเสียงพูดนะครับซึ่งในประเทศไทยเราก็คือภาษา ไทย ในภาษาไทยเราก็ทราบดีว่าประกอบด้วยเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์แล้วยังมี ไวยากรณ์มีความหมายอยู่ในนั้นด้วยนะครับไม่ใช่แค่เป็นเสียงไง นะครับยังมีความหมายมีไวยากรณ์ต่างๆแต่อย่างน้อยๆคือ มีมีเสียงพยัญชนะเสียงสระและเสียงวรรณยุกต์นะครับนี่คือ การเปล่งเสียง เป็นเสียงพูด อ่ะถ้าเปล่งเสียงเป็นเสียงเพลงล่ะโดยปกติแล้วเราก็ไม่คิดหรอกว่าว่าว่าหลอดเสียงจะทำหน้าที่เป็นเครื่องดนตรีได้นะครับเพราะเราก็คิดว่าเครื่องดนตรีก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นต้องตั้งอยู่ภายนอกตัวเองต้องไปดีดไปสีไปตีไปเป่าให้เกิดเป็นเสียงขึ้น นะครับเราไม่เคยนึกถึงกันว่า เสียงเสียงเพลงเนี่ย เสียงที่มนุษย์ทำนี่หรือเสียงขับร้องนี่ก็ถือเป็น เป็นเครื่องดนตรีด้วยแต่ถ้าใส่เนื้อร้องปั๊บมันเป็นการขับร้องไงถ้าไม่มีเนื้อร้องก็เป็นเครื่องดนตรี นะสมมุติว่าเป็นเสียงแซกโซโฟนเสียง ไวโอลินก็ตามนะครับจะใช้ปากแทนไม่มีเครื่องมืออยู่ก็ใช้ปากแทนแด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 อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเสียงเพลง ครับซึ่งในภาษาเสียงเพลงเนี้ยเป็นจัด คนทั้งโลก พากันยอมรับนะครับว่าเสียงเพลงเนี่ยไม่ว่าจะเกิดจากเสียงที่ มนุษย์ ทำออกมาหรือจะเกิดจากการที่มนุษย์ได้ ปฏิบัติต่อเครื่องดนตรีต่างๆให้เกิดเป็นเสียงเนี่ย เสียงเพลงเป็นภาษาแล้วนะครับเสียงเพลงนี่ถือยอมรับกันว่าเป็นภาษาแล้ว อ่าเราดูเปรียบเทียบกันคือเสียงพูดนั้นจะภาษาไทยเรามีเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์นะครับแต่สำหรับภาษาเสียงเพลง มีแค่เสียงสูงสูงลงต่ำซึ่งผม นิยามว่า เสียงวรรณยุกต์ นะครับก็มีอยู่แค่เจ็ดบวกหนึ่งลำดับเสียงวรรณยุกต์ของดนตรีมีเจ็ดบวกหนึ่งลำดับถ้าเสียงวรรณยุกต์ของ เสียงพูด มีห้าเสียงภาษาไทยเรามีห้าเสียงนะครับเรื่องนี้ท่านเราทราบกันดีอยู่ ครับมีเป็นเป็นข้อแตกต่างดังนั้นจะให้ภาษาเสียงเพลงกับภาษาเสียงพูดมันเหมือนกันคงเป็นไปไม่ได้นะครับธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้ นะครับ การเปล่งเสียงต่างๆไม่ว่าเป็นเสียงพูดเสียงเพลงนะครับก็ จัดว่าเป็นภาษาละ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาษาเสียงพูดหรือภาษาเสียงเพลงก็ตามสามารถแบ่งแยกออกได้เป็นสองระดับการเรียนรู้ ระดับการเรียนรู้แรกก็คือระดับส่งเสียงก็คือได้ยินเสียงก็ฟังรู้พูดได้นะครับ ได้ยินเสียงก็ฟังรู้พูดได้นี่เป็นระดับต้นเลยเวลาเราฝึกฝนภาษาไม่ว่าภาษาไหนก็ตามต้องฝึกฟังก่อนฟังแล้วก็พูดพูดได้เป็นเสียงเรียนเสียงตามเสียงที่ได้ยินได้ฟังนั้นแล้วก็จนกระทั่งเข้าใจเป็นความหมายต่างๆนะใช้เวลานานนะครับ ภาษาเสียงพูดนานกว่าภาษาเสียงเพลงน่าจะไม่นานเพียงแต่ว่าเราไม่เคยมีการถ่ายทอดกันว่า ภาษาเสียงเพลงมันฟังได้นะฟังแล้วรู้ด้วย <laughs> นะครับก็เดี๋ยวเว็บภาษาเสียงเพลงเนี่ยนะฮะจะ นำนำท่านไปสู่ตรงจุดนั้น นะครับงั้นระดับการเรียนรู้แรกคือเรียนรู้ระดับการระดับเสียงคือฟังใช้การฟังและก็การพูด ส่วนระดับการเรียนรู้ที่สองก็คือระดับตัวอักษรเอาไปเขียน เขียนได้แล้วก็อ่านออก ที่สังเกตนะครับผมเขียนผมเห็นผมใช้คำว่าเขียนได้มาก่อนอ่านออก นะครับซึ่งโดย ระบบการศึกษาของประเทศไทยเรานั้นนิยามว่าอ่านออกมาก่อนเขียนได้แต่สำหรับผมผมว่าต้องเขียนได้ครับ การอ่านออกถึงจะทำได้ดีนะครับเพราะงั้นอพอรวมทั้งสองระดับการเรียนรู้เข้าไปก็จะเป็น ฟังรู้พูดได้เขียนได้อ่านออกนะครับ นี่ก็คือ ข้อหรือสรุปรวมมาแล้วว่าการเปล่งเสียงที่เกิดจากหลอดเสียงนั้นมีทั้งเสียงพูดเสียงเพลงเนี่ยทำให้เกิดเป็นภาษา แล้วเรามีระดับการเรียนรู้คือ ฟังรู้พูดได้จะเป็นระดับเสียงแล้วก็ส่วนระดับอักษรก็คือเขียนได้อ่านออกนะครับซึ่งภาษาเนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญนำไปสู่ระดับศิลปะ ระดับศิลปะนะเสียงเพลง ในระดับของเรานี่ยังไม่ใช่ศิลปะนะยังอยู่ที่ระดับภาษานะครับยังอยู่ที่ระดับภาษาเนาะยังอยู่ที่ ฮัมเพลงหรือหรือฟังเสียงดนตรีต่างๆเนี่ยยังเป็นระดับภาษาทั้งสิ้น เมื่อรู้เมื่อเข้าใจดีแล้วนะครับอ่าน ฟังรู้พูดได้เขียนได้อ่านออกแล้วก็จะไปสู่ศิลปะ ทั้งภาษาเสียงพูดและภาษาเสียงเพลงเนี่ยแหละครับภาษาพูดภาษาเพลง ในภาษาพูดก็จะไปสู่วิชาชีพต่างๆเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นทนายความเป็นนักแต่งนิยายอะไรก็ว่าไปนะครับก็จัดว่าเป็นศิลปะศิลปาชีพ นะครับส่วนภาษาเสียงเพลงก็จะไปสู่ ไปสู่ระดับศิลปะก็คือศิลปะดนตรี ครับก็จะไป แค่ขับร้องเนี่ยขับร้องให้เป็นช่วงทำนองถูกต้องถูกจังหวะเนี่ย นะครับเป็นศิลปะดนตรีละ แต่ถ้าถ้ายังยังเป็นแค่ฟังเสียงพูด พูดพูด เสียงเพลงต่างๆนะครับว่าฟังรู้พูดได้เขียนได้อ่านออกเนี่ยยังเป็นแค่ระดับภาษา ครับเป็นแค่ระดับภาษา เอาละครับ ทั้งหมดทั้งปวง ที่ที่ นำเสนอมานี่เป็นเรื่องราวที่มีจุดกำเนิดมาจากหลอดเสียงอวัยวะหนึ่งที่ได้รับ ประทานมาจากพระเจ้าหรือจักรวาลหรือธรรมชาติก็ตามนะครับหลอดเสียงจึงเป็นจุดกำเนิดของภาษาทั้งภาษาเพลงและภาษา พูด นะครับ ก็ณวันนี้ เรื่องราวก็ได้นำเสนอท่านมา เป็นพอสมควรแล้วนะครับ เป็นการนำเสนอของมูลนิธิปิ่นแก้วร่วมกับเพจจินตกิตานำเสนอผ่านเว็บภาษาเสียงเพลง นะครับ งั้นก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดของวัน การนำเสนอเป็นทั้งไลฟ์สดนะเพราะเดี๋ยวก็ก็นำขึ้น Facebook YouTube อะไรด้วยนะครับแล้วก็นำไปวางไปวางเป็นหัวข้อเรียนรู้อยู่ใน เว็บภาษาเสียงเพลงด้วย นะครับก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้มีเกียรติก็ทบทวน นะ ท่านเข้ามาเรียนรู้ในเว็บภาษาเสียงเพลงแล้วก็ทบทวนให้ได้ เกิดความรู้ความเข้าใจนะครับไม่ใช่แค่รู้ไม่ใช่แค่จำได้ไม่ใช่แค่เข้าใจ บางอันนี้ต้องถึงระดับเข้าถึงด้วยนะครับซึ่งเนื้อหาก็ อยู่ในตอนต่อๆต่างๆไปนะครับตอนต่างๆต่อๆไป <laughs> เอาละครับก็ขออนุญาตบายบายลาท่านลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ สิบนาทียี่สิบห้าวินาที